ดราม่าคนใต้รักใครรักจริงหรือเปล่า หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมไปได้ไม่นานนะครับ ตอนนี้ก็ใช้คำว่าสถานการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะกลับมาใกล้เคียงปกติแล้ว แต่ว่ามันก็ใช่ว่าแบบจะกลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะ เพราะหลังจากนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องมาฟื้นฟูสิ่งต่างๆกันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสภาพแต่ละพื้นที่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าถ้าเป็นร่างกายมนุษย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลอ่ะก็เทียบได้ว่าอยู่เข้าขั้น ไอ ซี ยู เลยก็ว่าได้ครับ แต่ก็นั่นแหละครับในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้ว จะด้วยเหตุประการใดๆทั้งปวง ฝนตกหนักบริหารน้ำไม่ดี คนในพื้นที่บริหารงานไร้ประสิทธิภาพ อะไรก็แล้วแต่ครับสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาฟื้นฟูให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมนั่นเองครับซึ่งเอาจริงๆเราก็จะได้เห็นธารน้ำใจจากคนไทยทั่วประเทศเลยนะที่สนับสนุนเข้ามาทั้งข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มหรือว่าจะเป็นแบบของใช้ส่วนตัวพวกผ้าอนามัยผ้าอนามัยเนี่ยก็คือคนเนี่ยต่างบริจาคช่วยกันมาเยอะมากๆซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเรื่องราวดีๆเหล่านี้เนี่ยแม่งดันมีดราม่าแทรกเข้ามาเฉยเลยครับโอ้โหเอาจริงๆดราม่านี้เนี่ยแม่งแม่งไม่ควรเกิดขึ้นมาเลยเว้ยคือดราม่าที่ว่าเนี่ยผมขอตั้งชื่อแบบอืมกึ่งๆตลกตลกหน่อยละกันนะครับจะได้ไม่เครียดนั่นก็คือดราม่าว่าคนใต้รักใครรักจริงนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมแค่พ้องเนื้อเพลงกับเหตุการณ์ดราม่าที่มันเกิดขึ้นเฉยๆนะครับแล้วผมก็ไม่ได้จะว่าคนใต้ทุกคนนะครับผมบอกตรงนี้ก่อนเลยคือถ้าเอาตามข่าวนะครับตอนนี้เนี่ยผมขอแยกเป็นสองเหตุการณ์ใหญ่ๆแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของเหตุการณ์แดนแปดเอ้ย ไอ้ไม่ใช่แดนแปดเหตุการณ์เขตแปดกับเหตุการณ์ลักขโมยของครับอ่ะมาเริ่มจากเหตุการณ์แรกกันก่อนเลยครับนั่นก็คือเหตุการณ์เขตแปดที่คนชอบแซวๆกันว่าเป็นแดนแปดเนี่ยคือต้องบอกว่าเขตเนี้ยมีประเด็นเยอะมากๆตั้งแต่มีเหตุการณ์น้ำท่วมยันเหตุการณ์น้ำลดเลยครับถ้าเอาตามข่าวที่ผมไปตามมาไปเห็นมานะครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ อ่ะอันเนี้ยหลายหลายคนเห็นแน่นอนก็จะมีทั้งการขู่เจ้าหน้าที่ขู่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยหรือในบางจุดเนี่ยก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก็มีการสาดกระสุนปืนแบบไร้ทิศทางออกมาก็มีเช่นกันซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบอันตรายมากเลยนะครับเพราะว่าแทนที่กู้ภัยหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะได้เข้าไปช่วยเหลือคนเนี่ยกลับกลายเป็นว่าต้องถอยร่นออกมาเพราะคนกลุ่มนี้แบบมีปืนมีอาวุธอะแทนที่เขาจะรอดเขาจะได้ออกมาหรือว่าแบบได้ข้าวได้อาหารประทังชีวิตไปกลับไม่ได้อะไรเลยคือถ้าสมมติว่าแบบเจ้าหน้าที่เขาแบบฝืนเข้าไปอ่ะดีไม่ดีคนที่เข้าไปช่วยก็อาจจะกลายเป็นผู้ประสบภัยจนถึงขั้นเสียชีวิตเองเลยก็เป็นได้แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาดราม่าใส่ผมว่าแบบเอ้ยผมไม่เป็นกลางหรือเปล่าไม่ใช่คนที่อยู่ในเหตุการณ์พี่ไม่เข้าใจหรอกคือใช่ครับถ้าพูดอย่างเงี้ยผมก็ต้องบอกตรงว่าผมไม่เข้าใจครับเพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆแต่ถ้าสมมุติให้ผมลองจินตนาการว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นว่ามันเป็นยังไง บอกเลยว่าผมก็คงจะเครียดมากๆเลยนะไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำมา สามสี่ วันบางคนแบบ เจ็ดแปด วันหรือบางท่านเนี่ยแบบต้องอยู่บนหลังคาไร้การช่วยเหลือนั่งอยู่อย่างนั้นทนหนาวทนฝนคือผมว่าผมคงเครียดจนสติแตกได้เลยครับและนี่ไม่รวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นให้เราเห็นให้เราจินตนาการอีกนะไหนจะคนจมน้ำอ่ามีการสูญเสียมีหมามีแมวหรือมีบางคนอาจจะแบบอาจเสียชีวิตในระยะเผาขนใกล้ๆบ้านเราใกล้ๆจุดที่เราอยู่โอ้โหเอาจริงๆมันก็คงจะเครียดมากๆแล้วก็คงจะมีหลายๆคนอ่ะคุมอารมณ์ไม่อยู่แน่นอนอันเนี้ยผมเข้าใจและผมเชื่อว่าทางกู้ภัยและทีมช่วยเหลือหลายๆคนอ่ะเขาก็เข้าใจด้วยเช่นกันแต่เขาก็ต้อง save ชีวิตตัวเองด้วย get ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับแต่จากที่ผมไปดูข่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าที่เขายิงปืนยิงปืนกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสติแตกอย่างเดียวเพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันก็คงจะมีหลายๆเคสหลายๆที่แล้วก็กระจายกันทั่วพื้นที่หลายๆจุดที่มันเกิดเหตุอุทกภัยแน่นอนแต่ทีเนี้ยจากที่ผมไปตามข่าวมานะเอาแบบส่วนตัวผมเลยนะผมไม่รู้ว่าผมขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่าแต่ผมเห็นข่าวมันมาออกจากเขตแปดซะเป็นส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยคือเอาง่ายๆผมเห็นข่าวเอะอะอะไรเกี่ยวกับปืนก็มาจากเขตแปดเขตแปดทั้งนั้นเลยเว้ยทีเนี้ยผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเขตแปดมันถึงมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นแบบแทบจะทุกข่าวเลยอะผมก็เลยไปหาข้อมูลมาเว้ยตอนแรกไอ้เราก็คิดว่าเออคงจะมาจากความเครียดนั่นแหละแต่พอหาข้อมูลไปหาข้อมูลมาสืบเสาะไปจากคอมเมนต์จากข่าวแหล่งต่างๆเฮ้ยมันกลับมีเงื่อนงำมากกว่านั้นว่ะเพราะถ้าเอาจากคำพูดปากต่อปากของคนในพื้นที่ที่เขาอ้างกันว่าแบบเป็นผู้ประสบภัยที่โดนช่วยเหลือนะเขาก็ออกมาแชร์กันว่าคือที่เขายิงกันน่ะไม่ใช่ว่าแบบเครียดอย่างเดียวนะแต่มันมีหลายหลายคนอ่ะไม่พอใจทีมกู้ภัยเว้ยไม่ใช่ว่าไม่พอใจที่ไม่ไปช่วยนะแต่ไม่พอใจที่ไปช่วยคนที่เขาต้องการให้ช่วยไม่ได้อ่ะฟังอย่างนี้อาจจะงงคือจากที่ผมไปดูมาเขาบอกว่าเหมือนกับทางเขตแปดเนี่ยเขามีการจ่ายโหเรียกว่าส่วยได้ไหมอะเรียกว่าจ่ายเงินแล้วกันจ่ายเงินให้กับกู้ภัยอ่ะหัวละหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นหรืออาจจะสูงสุดไปถึงครึ่งแสนเลยเพื่อล็อกผลให้ไปช่วยคนที่เขาต้องการ แค่นี่มันอะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยแล้วพอเหมือนกับอ่ะเขาล็อกตัวจ่ายเงินไปแล้วกู้ภัยไปช่วยไม่ได้เขาก็ไม่พอใจเขาก็เลยยิงปืนปังปังปังอะไรแบบนี้เลยโอ้โหพูดไปใครจะเชื่อเหมือนในหนังเลยครับแต่ชาวบ้านที่เขาถูกช่วยมาเขาพูดกันแบบนี้จริงๆมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับเนี่ยคือเหตุการณ์เนี้ยมันก็ยังไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนที่บ่งบอกได้ขนาดนั้นแต่มันมีคำพูดที่พูดกันแบบหูหลายคอมเมนต์มากเลยที่บอกกันว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆแบบนี้และส่วนใหญ่ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะเกิดในเขตแปดทั้งนั้นเลยคือผมเสพข่าวเจอแต่อย่างนี้จริงๆและนอกเหนือจากเรื่องของการจ่ายเงินล็อกตัวช่วยเหลือคนแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของ มอม้าลอยน้ำอีกซึ่งอันเนี้ยถ้ามองตามสื่อข่าวปัจจุบันที่มีการอัปเดตนะเขาบอกว่าเจ้าตัวที่เป็นเจ้าของคลิปที่ออกเอ่อออกคลิปออกมาเนี่ยเขาออกมาเคลียร์เองแล้วว่าตนทำเอาคอนเทนต์ก็เหมือนกับเอาอาหารยกไปหย่อนน้ำและให้มันฟูขึ้นมามันก็จะได้กลายเป็นแบบอ่ะเป็นเหมือนเม็ดๆในภาพแต่ผมถามจริงๆเอาวิจารณญาณของคนดูเลยคุณผู้ชมคุณเชื่อไหมว่ามันคืออาหารนกอ่ะเข้าใจอาหารนกอาหารปลามันคล้ายๆกันพอโดนน้ำมันฟูขึ้นมาเว้ยแต่พวกอาหารพวกนี้พอมันฟูมันฟูแล้วมันไม่เป็นรูปเป็นร่างเนียนๆมันจะฟูก้อนๆกลมๆใหญ่ๆแต่ว่าในคลิปเนี่ยมันไม่ฟูครับแล้วมันลอยอยู่ในน้ำเนี่ยน่าจะนานแล้วด้วยเป็นเม็ดเรียบแบนมากอือหือซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันใช่อาหารนกหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นอาหารนกก็ได้แต่เป็นอาหารนกแบบโดนน้ำแล้วแบบไม่ฟูก็ก็อาจจะเป็นไปได้อะผมก็ไม่รู้เอาเป็นว่าผมก็ให้คุณผู้ชมพิจารณาเอาเองแล้วกันนะครับเออแล้วก็ลืมพูดไปอีกเรื่องหนึ่งเห็นเขาบอกว่าหลังจากที่เหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยเริ่มเบาลงแล้วก็เหมือนกับมีมาเฟียในเขตแปดอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยเนี่ยแหละแบบห้ามเข้าพื้นที่นี้นะบลาบลาบลาซึ่งข่าวตรงนี้ผมก็ไม่ได้ไปเอ่อเสพอะไรเยอะแยะมากมายนะคือผมแค่รู้สึกว่าแบบโหมันมันอะไรวะเนี่ยเขตนี้ทำไมมันโหดสัตว์ประหลัดขิกได้ขนาดนี้ก็คือเหมือนกับแบบมีการห้ามเข้าพื้นที่ด้วยแล้วแบบถ้าเกิดสมมติจะเข้าไปช่วยจริงๆอ่ะบางทีหน่วยกู้ภัยเข้าไปไม่ได้ก็ต้องเอาหน่วยซิลเข้าไปอ่ะหน่วยซิลอ่ะลงพื้นที่นี้โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ก็คือประเด็นเรื่องแรกหรือว่าประเด็นเขตแปดนะครับที่เป็นดราม่าอยู่ตอนนี้ส่วนอีกกรณีหนึ่งครับอันนี้คือโซเชียลใช้คำว่าลุกเป็นไฟเลยยิ่งกว่าประเด็นเขตแปดอีกอันนี้คือใช้คำว่าโซเชียลนี่เฉ่งยับเลยครับนั่นก็คือเรื่องของการลักขโมยของนั่นเองครับโหอันนี้ผมบอกตรงๆนะผมก็ตามเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะแล้วผมก็คิดอยู่ในใจนะว่าแบบ เอ้ยมันจะมีไหมวะเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วคนฉวยโอกาสขโมยของขโมยสิ่งมีค่าเนี่ยแต่ในใจผมอีกด้านหนึ่งอ่ะมันก็มีตัวอีกตัวหนึ่งลอยขึ้นมาเปาะว่าแบบอืมไม่หรอกมั้งเขาอาจจะมีความคิดที่แบบเฮ้ยบ้านเราก็โดนบ้านเขาก็โดนเขาคงจะแบบไม่ไม่มาทำไม่ขโมยเลยหรอกมั้งคือเอาง่ายๆกูโลกสวยแต่สิ่งที่กูเห็นคือร้านทองโดนปล้นร้านของเล่นโดนพังประตูเซเว่นโดนทุบกระจกโดนยกเค้าโกดังสินค้าโดนบุกขโมยตู้อัพสมุดธนาคารโดนแงะหรือหนักที่สุดที่เป็นกระแสโซเชียลแรงๆเลยนะตู้คอนเทนเนอร์เบียร์โดนยกเค้าแบบใช้คำว่าคนแทบทั้งหมู่บ้านมาเอาไปแบบฟรีๆเลยครับอื มแค่นี่มันคืออะไรอ่ะมันคือมันคือโจรหลักร้อยคนที่โอ้โหมันมันโจ่งครึ่มมากเลยนะเว้ยคือไม่ใช่อะไรนะขโมยว่าหนักแล้วอ่ะคือขโมยเนี่ยมันผิดอยู่แล้วครับมันผิดกฎหมายต่อให้มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ก็ตามแต่ประเด็นคือมันถ่ายลงโซเชียลอวดกันอวดกันให้เห็นเห็นไปเลยกูเอาเบียร์เนี่ยมาหลักแสนบาทเลยนะมีเหล้ามีวอดก้ามีสเมอร์นอฟกูได้เบียร์ช้างมาเป็นลังต้องเอามากินย้อมใจสิ้นปีฟรีเว้ยอวดกันแบบ อบ้ากันไปเลยครับโอ้โหขโมยมาแบบภาคภูมิใจด้วยนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศกูครับเนี่ยแต่อันเนี้ยผมบอกก่อนว่ามันไม่น่าจะเกิดแค่เขตแปดมั้งใช่ใช่ไหมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกิดแค่เขตแปดมันน่าจะมีเคสอื่นๆที่อืมน่าจะหาตัวจับยากอ่ะมันน่าจะเกิดทุกที่อ่ะคนที่ฉวยโอกาสขโมยของมีค่าอะไรแบบนี้มีแน่นอนแต่ทีเนี้ยผมก็พยายามจะมองในอีกมุมมองหนึ่งแบบมองอีกฝั่งนะผมบอกก่อนว่าเวลาผมเสพข่าวผมมองสองฝ่ายผมจะไม่มองแค่ฝ่ายเดียวผมพยายามมองฝั่งของคนที่เขามาเอาเบียร์เขามาเอาของไปก็ได้ว่าแบบเออสุดท้ายพวกของเหล่านี้ของในเซเว่นหรือตู้คอนเทนเนอร์เหล้าเบียร์อาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ในเซเว่นนะนะเวลามันเสียหายจากน้ำท่วมอุทกภัยอะไรเหล่านี้ส่วนใหญ่ของพวกนี้เขาจะตีตกแล้วก็ทิ้งหมดเลยเว้ยอันเนี้ยมันก็ถูกแต่มึงก็ไม่ควรไปขโมยเขาเว้ยไอ้ ทำอย่างกับบ้านเมืองแม่งไม่มีกฎหมายยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะคือตรงเนี้ยมันต้องมีคนมาบอกผมแน่ว่าแบบเฮ้ยพี่พี่ไม่อยู่จุดนั้นอ่ะพี่ไม่เข้าใจหรอกเออกูไม่เข้าใจและกูโคตรไม่เข้าใจด้วยต่อให้มันจะแย่มันจะเหี้ยแค่ไหนกูก็ไม่ขโมยเว้ยถ้าสมมุติเอาตัวผมนะผมจินตนาการว่าตัวเองไปอยู่ตรงจุดนั้นไม่ได้กินข้าวมาเจ็ดวันหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีจังหวะที่น้ำลงต้องมาหาอะไรกินอ่ะอ่ะผมพูดตรงๆผมเอาเต็มที่นะผมเอาอาหารคือณจุดนั้นผมไม่คิดถึงเรื่องของมีค่าเลยเอาอาหารมาประทังชีวิตมาให้ครอบครัวตัวเองมันต้องเอาชีวิตก่อนเว้ยกูเข้าใจว่าอ่ะหลังจากที่มันจบเรื่องราวมันจะต้องกลับมาฟื้นฟูกันยกใหญ่เลยกูเข้าใจแต่มึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขโมยอะไรก็แล้วแต่เลยเว้ยแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนไม่ใช่แค่ตัวผมแต่แบบคนที่บริจาคที่ไม่ได้มีแบบเออกำลังพอที่จะลงไปช่วยในพื้นที่ความรู้สึกจากตอนแรกที่เขาสงสารกันมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีเลยเว้ยว่าแบบนี่กูช่วยคนแบบนี้เหรอวะอ่ะเข้าใจแหละมันเป็นแค่คนกลุ่มกลุ่มนึงแต่จากภาพที่มันเห็นนะมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะเว้ยแล้วคนไม่เอามาถ่ายอวดกันนะมันคืออะไรวะเนี่ยและที่หนักที่สุดเลยนะผมช็อกเลยนะไมโครเวฟเซเว่นเอาใส่แบบกะละมังอะแล้วก็ลอยไปล่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศกูวะเนี่ยมันเหมือนเรื่องตลกนะเว้ยแต่เอาจริงๆมันมันไม่ตลกเลยนะครับคนดูคือในมุมมองของคนที่เขาไปช่วยอ่ะไม่ใช่แค่คนบริจาคอย่างพวกเรานะคนที่เขาไปอยู่ในพื้นที่อ่ะเขาเห็นอ่ะความรู้สึกแม่งเป็นความรู้สึกเดียวกันแน่นอนแล้วผมเชื่อเลยว่าผมไม่ได้รู้สึกแบบนี้คนเดียวเอาจริงๆผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนดูแต่ละคนคิดเห็นยังไงกับทั้งเรื่องของเอ่อแดนแปะไอเขตแปดจ่ายเงินล็อกช่วยคนมาเฟียในพื้นที่งอม้าในน้ำจริงไหมหรือเหตุการณ์ลักขโมยเอาแบบความรู้สึกแต่ละคนเลยแต่ละคนคิดเห็นยังไงลองแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้เนี่ยผมอยากรู้มากหรือผมอาจจะคิดผิดก็ได้คือถ้าเกิดผมคิดผิดไปหรือเอ่อผมความคิดผมมันแย่ก็ขอประทานอภัยด้วยแต่ผมรู้สึกแบบนี้จริงๆเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันนะครับ